สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณแตงเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลแจกกันฟรีๆสดใหม่วันต่อวันรู้ก่อนออกค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็น4สูตรสูตรแรกจะเป็นหลักพันรางวัลที่1บวกหลักร้อยรางวัลที่1หลัก10รางวัลที่2บวกหลักร้อยรางวัลที่3หลักหน่วยรางวัลที่1บวกหลักพันรางวัลที่3และหลักพันรางวัลที่2บวกหลักร้อยรางวัลที่2ค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบอย่างกันทุกงวดที่เป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ ส่วนไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคนคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 24คูณ36ค่ะเท่ากับ 864 หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ 29คูณ57ค่ะเท่ากับ 1653 91คูณ58ค่ะเท่ากับ 5278 เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น 1 7 8 3 0 6 4 2 และ 5 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น0บวก8เท่ากับ8 5บวก2เท่ากับ7 4บวก5เท่ากับ9และ1บวก6เท่ากับ7ค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้จะได้เป็น 0864 1653 5278 1783 7460 8797 และ 0803 ค่ะ ในส่วนนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆถึง 3 รางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ 1783 8797 และ 0803 ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณตัวเลขเด็ดมาเลเด่น รู้ก่อนออกในงวดที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 ก็ทำการจับคู่หน้าคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 17คูณ83 ค่ะ เท่ากับ 1411 8คูณ3เท่ากับ 24 หลักพันหลักร้อยไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ87คูณ97 เท่ากับ 8439 เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น 0 1 4 3 2 8 และ 9 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น1บวก4เท่ากับ5 2บวก4เท่ากับ6 1บวก8เท่ากับ9และ0บวก0เท่ากับ0ค่ะ แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น 1 4 1 1 0 0 2 4 8 4 3 9 0 1 4 3 3 2 8 9 5 6 9 0 และ 9 9 8 1 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรือสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย